สวัสดีครับผวาพาเที่ยววันนี้นะครับเป็นทริปพิเศษมากๆเลยนะครับที่ผมอาจารย์โอเล่แล้วก็พี่ส้มเช้งนะครับรวมถึงภรรยาผมแล้วก็เพื่อนพี่ส้มนะครับเรามาที่สมุยกันอีกหนึ่งครั้งนะครับหลังจากที่เราได้พูดคุยกับ เอฟ ซี นะฮะพี่น้องที่อยู่สมุยว่าที่สมุยเนี่ยเขามีสถานที่สถานที่หนึ่งนะครับชื่อว่าธัญญะ สถานที่นี้นะฮะที่ผมยืนอยู่เนี่ยเป็นสถานที่ที่จะมา reset ในเรื่องระบบของภายในร่างกายนะครับที่เรียกว่าดีท็อกซ์นั่นเองนะฮะทริปนี้ผมจึงให้ชื่อทริปว่าทริปปฏิบัติธรรมดีท็อกซ์ครับผม ซึ่งในส่วนของสถานที่เนี่ยนะฮะก็ถ้าใครอยากทราบว่าเป็นเป็นอะไรยังไงเนี่ย น่าจะมีรายละเอียดใน Facebook หรือ ข้อมูลต่างๆนานาผมก็ให้คุณไปศึกษาดูนะครับแต่สิ่งที่ผมจะถ่ายทอดผ่านผวาพาเที่ยวใน คลิปต่อๆไปนี้นะครับผมจะอัปเดตให้ดูทุกๆวันว่ากิจกรรมของผมนะฮะแล้วก็ทีมงานเนี่ย ทำอะไรกันบ้างแล้วก็ reset ระบบในร่างกายแล้วได้ผลมันเป็นยังไงกันบ้างเดี๋ยวเราจะไปเริ่มต้นกัน นะฮะด้วยกิจกรรมแรกนะครับผม เราก็ยังไม่รู้เลยว่ามาถึงเนี่ยเราต้องต้องทำอะไรบ้างนะฮะเพราะว่าเขาบอกว่าเตรียมมาอยู่ในนี้ยาวๆโดยไม่ทานข้าวไม่ทานอะไรเลย อย่างต่ำเจ็ดวันแปดวันสิบวันสิบเอ็ดวันแล้วแต่ว่าใครมีสารตกค้างในร่างกายเยอะขนาดไหน เดี๋ยวเราต้องไปคุยกับเขาเรียกว่าคุณแม่หมอที่เขาดูแลที่นี่อยู่แล้วก็ไปทำกิจกรรมตามที่เขาวางเอาไว้ทุกอย่างนะครับผมไป
กินแบบรวดเดียว
มาเติมน้ำหน่อยได้ไหม
เติมน้ำได้นะคะ
ครึ่งชั่วโมงนะคะตอนนี้ถึงจะทานน้ำ
อ่าครึ่งชั่วโมงค่อยทานน้ำนะคะ
แล้วก็บ่ายสามมาอีกหนึ่งรอบ
บ่ายสาม
อันนี้ทะลุทะลวงเลยใช่ไหม
ใช่
เอาเอาเลยยังน้องเอาน้ำให้ด้วย
พี่ส้มเช้งนะพี่ส้มเช้งนะรีบทานนะคะเดี๋ยวมันจะอืด
รสชาติดีพี่ต้น ใช้ได้เลย
เหมือนกินน้ำมะขามแปดและเก้าคน
คือมาถึงเนี่ยก็จัดเลยนะฮะเป็น สมุนไพร แก้วแรกของการมาเยือนที่นี่นะฮะ จัดเลยเรียบร้อยแล้วคนละหนึ่งแก้ว ไม่ว่าเราจะทานอะไรมาก็แล้วแต่เดี๋ยว ก็คงจะต้องเคลียร์ออกไปให้หมด จากแก้วเมื่อสักครู่นี้นะครับแก้วแรกนะฮะของวันแรกเดี๋ยวเราไปดูกัน ว่ากิจกรรม มีอะไรกันบ้าง
เขียนชื่อแล้วก็ อย่างเดียวนะครับ
อันนี้คือชื่อใครชื่อมันนะครับขวดใครขวดมันเป็นน้ำด่างนะฮะ น้ำด่าง น้ำด่างนี่เอาไปทำอะไรพี่ปัด
น้ำด่างทำอะไรพี่แก้วอธิบายหน่อย
อ๋อเอาไว้ทาน
อ่าใช่
อันนี้น้ำดื่มใช่ไหมครับโอเคดื่มแทนน้ำธรรมดา
ก่อนหลังจากกินยานี้ต้องทานน้ำได้นะคะรอครึ่งชั่วโมง
เดี๋ยวชั่งน้ำหนักไว้ก่อนเลยวันแรกนะครับ ยังไม่ได้ทำการถ่ายท้อง <laughs> พี่ส้มครับวันนี้ช่องของพี่ส้มช่องของท๊อฟฟี่ช่องของอาจารย์โอเล่มาครบนะฮะ นี่ น้ำหนักวันแรก อุ้ย
เท่าไหร่นะ
อุ้ยโทษ
แปดสิบสองจุดห้านะครับแปดสิบสองจุดห้า
กับหนึ่ง
มันเป็นยังเป็นก้อนเลยอ่ะ
อุ้ยมันเกินขึ้นมาเกินแล้วเนี่ย
เท่าไหร่ครับของอาจารย์
เมื่อกี้กินข้าวลงไปนะครับ
หนึ่งสองหนึ่งหนึ่ง ร้อยยี่สิบเอ็ดจุดหนึ่งโอ้โห พี่ส้มเท่าไหร่ครับ
ร้อยสิบสี่เองอะตอนแรก
วันแรกนะฮะ เราชั่งตั้งแต่วันแรก
โอ้แล้วอิ่มขนาดนี้หกสิบแล้ว
เด็ก
หกสิบห้าจุดหกห้า เอาละ
สิบห้ามา
คุณจูนเท่าไหร่ คุณจูนคุณจูนหกสิบเจ็ดจุดห้านะครับ
เป็ดไม่แพ้
นี่เราจะพามาดูห้องกันนะครับ ห้องก็คือเป็น เป็นห้องโรงแรมนี่แหละเป็นรีสอร์ทนี่แหละนะครับ นี่ห้องน้ำ ห้องน้ำหรูเลยนะครับ ห้องดีเลย เตียงเป็นเตียงเดี่ยวอย่างนี้นะครับนี่มีทีวี นะครับ ข้างหลังก็จะมีระเบียงออกไปนะฮะ อันนี้เป็นในส่วนของห้องนอนนะครับ ส่วนในห้องน้ำนะครับก็จะมี นะฮะเป็น ที่นั่งสแตนเลสแล้วก็อันนี้น่าจะเอาไว้ ใช้ในการ ขับถ่ายนะครับแล้วก็มี อุปกรณ์นะครับ ขวดดีท็อกนะครับยังไม่รู้ว่าใช้ยังไงนะฮะ มีอะไรเนี่ย นะครับแอบอยู่ก็นะครับยังไม่มีวิธีการใช้นะครับเดี๋ยวคงจะได้ทราบกันว่า สิ่งเหล่านี้ จะใช้ยังไง <laughs> ตื่นเต้นเดี๋ยวเรามีนัดอีกหนึ่งรอบครับเมื่อสักครู่นี้เรา ได้ดื่มเครื่องดื่มที่เขาเตรียมไว้ให้หนึ่งแก้วแล้วเขานัดบ่ายสามอีกรอบหนึ่งนะครับเดี๋ยวจะไปซ้ำอีกหนึ่งนะครับเดี๋ยวไปดูกันไป แต่จริงๆแล้วต้องบอกว่าที่นี่เขากว้างมากคือ อารมณ์แบบเหมือนศูนย์ปฏิบัติธรรมกึ่ง ที่พักกึ่งรีสอร์ทกึ่งโรงแรม แล้วมัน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  รวมๆกันอยู่ในนี้ครับคือเรายังไม่ได้เดินสำรวจเดี๋ยวภายใน เจ็ดแปด วันที่ผมอยู่ที่เนี่ยผมจะพาไปดูว่าตรงไหนมีอะไรบ้างแล้วกันวันนี้เป็นวันแรกสำหรับการเข้ามาเช็คอินนะฮะก็อย่างที่เห็นว่าทำอะไรไปบ้างแล้วเดี๋ยวจะอัปเดตเป็นระยะระยะว่า กิจกรรมแล้วก็การรับประทานยาหรือสิ่งที่เขาให้ทานเนี่ยมีอะไรบ้าง เพราะว่าเมื่อกี้เนี่ยเราได้คุยแต่ผมไม่ได้ถ่ายคลิปเอาไว้คือก็เกรงใจเขาคนที่เขามารักษาอยู่ก่อนหน้านี้สามวันซึ่งเขามาเป็นครั้งที่สามแล้วนะครับคือเขาบอกว่าร่างกายเขาดีมากนะครับเป็นคุณคุณป้าอายุประมาณน่าจะหกสิบกว่าๆนะครับมากับคุณลูกสองคนนะครับเขาบอกว่าเขามาครั้งที่สามแล้วพาลูกมาครั้งแรกสองคนนะแล้วก็บอกว่าไตรกลีเซอไรด์เอ่ยแล้วก็พวกไขมันเอ่ยอะไรพวกเนี้ยมันลดลงหมดเลยตั้งแต่ครั้งแรกนะครับจากน้ำหนักเจ็ดสิบกว่าตอนนี้เขาหนักหกสิบหกนะครับก็คือร่างกายเขาดีมากเขาบอกว่าคุณต้องรอดูของคุณเองว่าตอนเช้าๆเนี่ยที่เขาให้เอาเขาเรียกว่าของที่ขับถ่ายจากร่างกายเนี่ยไปให้คุณคุณแม่หมอตรวจเนี่ยมันจะมีอะไรออกมาได้แบบเขาบอกว่าเน่าขยะเหม็นมากเดี๋ยวจะดูก่อนแล้วกันว่ามันสามารถถ่ายให้ดูได้ไหมถ้าถ่ายให้ดูไม่ได้เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังอาจจะไม่ต้องเอาภาพไปให้ดูหรอกมันอาจจะอุจาดตานะครับไปเดี๋ยวผมพาไปดูในส่วนอื่นๆของอที่ธัญญะนะครับ
ประมาณห้าสิบเมตรป่ะพี่ครับประมาณร้อยเมตร
เกินครับเกินครับ
ประมาณสองร้อยเมตร
อันนี้เราจะไป
ไปฟัง
รอบสองของวันฮะ
ครับ
ไปดื่มเครื่องดื่มอมฤตรอบสองของวัน
ฮะ
ของวันแรก
จะเปรี้ยวๆเนาะรสชาติจะออกเปรี้ยวๆเปรี้ยว
เปรี้ยวๆแล้วมีกลิ่นคล้ายๆยายาลมอะยาลมยาหอมหน่อยนึง
ๆยาลมอ่า ครับกินได้กินง่ายนะครับ
แต่จูนตอนนี้เข้าห้องน้ำแล้วตั้งแต่รอบแรกที่กินตอนนี้เข้าห้องน้ำรอบแรกแล้ว
อ๋อ พี่ท็อปมีปฏิกิริยายัง
ผมยังครับผมยัง
อ๋อผมก็ยัง
ผมยังไม่เข้าแต่พี่ส้มเข้าไปแล้วหนึ่งรอบ
พี่ต้มถ่ายแล้วเหรอฮะอ๋อผมยังไม่ถ่ายเลย
อ๋อไวมากมาแล้วแก้วที่สองคือตัวเดียวกับ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ตัวเดิมค่ะ แล้วหลังจากกินน้ำมันแล้วก็จะเปลี่ยนเป็นสูตรนี้ พรุ่งนี้ก็จะเปลี่ยนละถ้าแม่ให้ทานน้ำมันตอนเช้าเนาะ
อ๋อ
ค่ะ
ตอนนี้คือสองทุ่มนะคะ เราก็จะจบแค่สองทุ่ม
ตัวนี้คือแคปซูลข้างในเป็นอะไรนะครับ
ข้างในก็เป็นสมุนไพรเหมือนกัน
สมุนไพรนะครับผมทานตอนสองทุ่มแล้วก็จบคอร์สสำหรับวันแรกนะฮะ
ค่ะ วันแรกสำหรับวันแรก
ครับผม
แล้วพรุ่งนี้หกโมงเช้าเจอกันที่ตึกสวนล้างเนาะ
ค่ะอ้าวเราจะมาดีท็อกเลยใช่ไหมพรุ่งนี้
พรุ่งนี้ก็มาสวนล้างเลย
ส่วนล้างได้เลยโอเคแล้วเราก็
ค่ะสวนล้างแต่ถ้าแม่ก็เราคุยกับแม่สวนล้างเสร็จแช่เท้าเราคุยกับแม่ถ้าแม่ให้ทานน้ำมันเลยก็ทาน
อ่า โอเคน่าน่าจะทานได้อยู่เราก็อ่าดีท็อกตรงตึกนู้นนะคะ
ก็เนี่ยน้องอารยาไปแจกเลย
ส่วนล้างคืออะไรพี่แก้วอธิบายหน่อย
สวนล้างก็คือ
อธิบายให้หน่อย
เอ่อ
อ่า
เป็นอีนิมาที่ตึกอะค่ะ เอาน้ำใส่เข้าไปที่ก้นแล้วก็เหมือนเรา
มีสายอะค่ะ
ค่ะ มีสายใส่
ใช่
ค่ะ ถ้าถ้าน้องทำเองไม่ได้เดี๋ยวพี่แก้วทำให้
ก็คือพรุ่งนี้ก็คือสวดแล้วแล้วพรุ่งนี้ตรวจปะคะยังไม่ตรวจ
ยังค่ะพรุ่งนี้จะสวดแล้วก็ทิ้ง ถ้าแม่จะตรวจคือต้องทานน้ำมันก่อน
อ๋อคุณทำความสะอาดอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
ต้องแจ้งก่อน
เราคีนเราคีนลำไส้ก่อนพรุ่งนี้ก็
สุขภาพเราไม่ดีเราเป็นคอเลสเตอรอลเราเป็นอะไรต้องแจ้งด้วยไหมคะ
เอ่อก็ลองบอกแม่ดู แต่ว่าถ้าล้างสารพิษตัวนี้หายแน่คอเลสเตอรอลส่วนมากก็จะมาพวกไขมันพอก
ถ้าเป็นคอเลสเตอรอลยิ่งดีเลย
ใช่
ส้มคือมีอย่างเดียวคือคอเลสเตอรอลโอ้สบายผ่านเลยเพราะว่าเมื่อก่อนบัตรสูงมาก
ที่ดีที่สุดและเห็นผลที่สุดคือเรื่องของไขมันพอกตับ
นั่นแหละประมาณนั้นที่ว่า
ใช่ไหมครับ
แต่ว่าลองคุยกับแม่ดูนะเพราะพี่แก้วก็
ครับ
<laughs> ไม่เคยจะ
อ่าล้างสารพิษตับ
จะได้เจอแม่กอกตอนเช้า
ครับ
ตอนวันนี้ได้เจอแม่กันยังนี่
ยังเลยค่ะ ถ้าว่าให้แม่มาอธิบายก็ดีเหมือนกันนะบัดว่า
ส่วนนี่ก็เป็นอ่า
ทั้งหมดก็ติดต่อติดต่อมาได้
แฟ้มสวดมนต์ของผมที่ผมใช้สวดอยู่ที่บ้าน ก็เลยหิ้วมาแล้วก็เอามาซีล็อกนะครับ แจกทีมงานทุกคนเลยเดี๋ยวเราอยู่ในธัญญะเนี่ย เราจะมีกิจกรรมการสวดมนต์กันทุกวันนะครับผมนะครับ เดี๋ยวจะเลือกเวลาใดเวลาหนึ่งเพื่อจะสวดมนต์กันพร้อม ๆ กันนะครับ เพราะว่าจริงๆแล้วมันไม่ได้ไปไหนไม่ได้กินอะไร มันก็จะว่างทั้งวันนอกจากมาเข้าคอร์สนะฮะตามเวลาที่ทางอ่าศูนย์เขากำหนดว่าเวลาไหนต้องมาดื่มอะไรบ้าง ต้องทำอะไรบ้างต้องสวนตอนไหนอะไรอย่างเงี้ย นอกจากนั้นเราก็จะว่างทั้งวันนะครับ
คือเหมือนกับว่าแก
ก็ต้องเอาออกอ่ะ แต่ว่าจะได้ขนาดนี้ให้กินมาสามแก้วอยู่เนี่ย ถ้าเท่ากับที่ที่ที่ทำอย่างนั้นนะนึกออกไหม
ใช่ สามแก้ว
หายเลยใช่ไหม
หายคนนี้หายเป็น
หาย หายคนนี้หายแน่นอน
ไมเกรนคนนี้หาย
ไม่ปวดเลยใช่มีคนมีฝรั่งคนหนึ่งนะ
อ่า
ตอนนี้มันมาเดี๋ยวให้ดูแบบว่าเพิ่งเพิ่งใหม่ ๆ เลยเนี่ย แล้วแกค่าแกมาเนี่ยวันที่แกมานะ
โอเค
แต่เขาออกคอร์สแล้วเขาได้เสร็จแล้วเดี๋ยวให้ดูว่าวันที่แกมาเนี่ยจะเห็นเดี๋ยวว่าได้ดู คือแบบเราก็คิดว่าจะทำยังไงดีแกใหญ่แกแก่ขนาดนั้นอ่ะให้ดูให้ดูนี่นี่
อืม
วันที่แกมาถึง ดูเหมือนอย่างนี้เลย
อ่า
วันที่แกมาถึงวันนี้นะแปดวันแปดวันหลังจากนั้นนะอ่ะดูว่าคนละคนไหมคะ
เอาเอา
โอ้โหหล่อเลย
นี่คือก่อนก่อนก่อนที่จะล้าง อย่างนี้เห็นไหมคะ
อ๋อ
ล้างเสร็จ อย่างนี้
รอเลย
รอเลย
handsome เลย handsome man เลย
อ้ามาทำหลักสูตรนี้เพราะว่าตัวเองเป็นมะเร็งค่ะเป็นมะเร็ง
ดึงมาได้
อาจารย์ต้องมีข้างหลังแล้วอาจารย์อาจารย์นั่งข้างบนดิ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
Talk of the town ว่าอากอบทำทุกอย่างผิด มีการลงทีวีมีการลงเขียนเขียนข่าวอะไรอย่างเงี้ยลงเต็มหมดเลยแล้วก็ได้แต่นิ่งเงียบอย่างเดียวเพราะไม่สามารถที่จะไปพูดอะไรใครได้เพราะว่ามันเป็นโลกคู่ขนานถูกไหมคะ แล้วก็เลยไม่รับตัดสินใจไม่รับคนไทย
อืมใช่
ไม่รับคนไทยเลยนะ
นั่นน่ะเหตุผลที่แกไม่เคยรับคนไทย
ไม่รับ ไม่รับถ้าคนไทยโทรมาก็จะบอกว่าเต็ม
มีแต่ปัดคนเดียวที่มาคนเดียว
จริงๆไม่รับค่ะไม่รับเพราะว่าไม่อยากจะโต้แย้งอะไรใครเพราะอยากจะทำงานตัวนี้ด้วยความที่เป็นสุขเพราะเราไม่ได้ทำธุรกิจเราทำภารกิจเราทำกับต่างชาติเนี่ยที่แบบเขาเข้าใจเนี่ยแล้วเขามาตามระบบตามระเบียบที่เราบอกว่าหลักสูตรนี้จริงๆนะลูกสำหรับคนที่ยังไม่ป่วยเนี่ยมันทำให้หลักสูตรนี้ทำให้คนที่ยังไม่ป่วยไม่ป่วยอีกเลย ทำให้คนที่ป่วยแล้วเนี่ยหายจากอาการป่วยนั้น อย่างกรณีที่เป็นไมเกรนมาหายจากการป่วยนั้น แล้วจะเป็นการที่ป้องกันไม่ให้เป็นโรคที่ต้องกินยาตลอดชีวิตในอนาคต
เบาหวานด้วยเหรอคะ
ทุกโรคทุกโรคถ้ามะเร็งหายได้ทุกโรคหายได้ค่ะถ้าคนที่จะฟอกไตเนี่ยไม่ต้องฟอกค่ะได้หมด เป็นหลักสูตรที่ตนแลเป็นที่พึ่งแห่งตน และตนแลรู้ได้เฉพาะตน
โอ้โห จริงๆแล้วนี่แค่ไปฟังแม่กอบนะครับ อธิบายนะครับ ในเรื่องของกระบวนการก็น่าสนใจมากๆแล้วนะครับ บอกได้เลยว่า ควร นะ ควรมา reset ควรมา clean เขาใช้คำว่า clean ร่างกายนะ สิ่งที่อยู่ในเส้นเลือด ใน ตับ ในทุกๆส่วนของร่างกายที่เป็นของเสียที่มันหมักหมมอยู่ นับสิบปียี่สิบปีนะครับ คนเรากินอาหารที่มันไม่ได้ย่อย แล้วมันย่อยไม่หมด อย่างเช่นพวกเนื้อสัตว์อะไรอย่างเงี้ย มันก็จะไปตกค้างนะครับ สารเคมีต่างๆที่รับเข้าไป ไปตกค้างอยู่ตรงส่วนต่างๆของร่างกายเนี่ย มันจะถูกชำระล้างออกมาทั้งหมดนะครับ คือขั้นตอนเนี่ยผมอธิบายให้ฟังคือว่าวันวันแรกเนี่ย วันที่สองเนี่ย เราอาจจะต้องถ่ายในสิ่งที่เรากิน มาจากข้างนอกทิ้งไปในห้องน้ำให้หมดก่อน แล้วหลังจากที่อาหารที่เราทานมาเนี่ยมันหมดแล้ว เราอยู่ในเนี้ยเราจะไม่ได้ทานข้าวเลยนะครับ นอกจากสิ่งที่เขาให้ทานเนี่ย มันจะเป็นพวกยาสมุนไพรหรืออะไรต่างๆนานาเนี่ย มันจะขับแล้วมันจะดูดเอาพวก สิ่งปฏิกูล เน่าๆออกมาเป็นทั้งถัง เมื่อสักครู่ที่ผมนั่งดูเนี่ยประมาณชั่วโมงสองชั่วโมงเนี่ย คือคนที่เขามารักษาเนี่ย แล้วกลับไปเนี่ยที่เขาหายทุกรายเนี่ย มันออกมาในสภาพไหนคือจริงๆเราก็อยากจะถ่ายให้ดูนะ แต่ผมอยากให้มาด้วยตัวเองดีกว่านะครับผม เพราะว่าภาพมันไม่ค่อยสวยงามเท่าไหร่ นะ แล้วถังมันก็อยู่กับเราเองด้วย คือเราก็ต้อง เอาไปส่งกันบ้านทุกๆวันนะครับ เดี๋ยวอัปเดตให้ดูเป็นวันต่อวันไป วันนี้นะครับ ได้เม็ดนี้มาสามเม็ดนะครับ นี่ เดี๋ยวทานตอนประมาณสองทุ่ม แล้วก็หมดละสำหรับคอร์สของวันแรกนะครับ เดี๋ยวจะมีการสวดมนต์นะฮะ รวมสวดมนต์กันทุกวันนะครับโดยอาจารย์โอเล่นำสวดนะครับ ยังไงเจอกันวันพรุ่งนี้กับคอร์สนะครับเขาเรียกว่าเป็นทริปดีกว่าทริปปฏิบัติธรรมดีท็อกซ์จริงๆแล้วแม่กอบเขาก็ไม่ได้อยากให้ใช้คำว่าดีท็อกซ์เขาอยากให้ใช้คำว่า clean เลยนะฮะ แต่ ผมขอเรียกสั้นๆจำง่ายๆว่าทริปปฏิบัติธรรม ทอแม่นอากาศมอทอสระอำนะทอสระอำ ทำดีท็อกซ์ รวมถึงการได้มาพักผ่อนร่างกายมาสวดมนต์มา reset ระบบ ในร่างกายต่างๆนะเจอกันใหม่พรุ่งนี้นะครับวันนี้ไปก่อนสวัสดีครับ เดี๋ยวเรากำลังจะมาสวดมนต์กันนะครับ
ครับ
ตรงนี้นี่เป็นที่ ส่วนกลางเอาไว้ให้สวดมนต์กันนะครับ แล้วก็โอ้ยข้างหลังสวยจังเลยคืออะไรอะ ภูเขามีพระอยู่ข้างบน อืม
ทา
อาหังวันทา
อภิปูชยามิ
อภิปูชยามิ
ทูปะทีปัง
ทูปะทีปะ
จักขุพัง
จักขุพัง
สักการะ